กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านโนนใหญ่ หมู่ที่ 10 ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีกหนึ่งกลุ่มสตรีที่ได้เริ่มก่อตั้งกลุ่มอาชีพขึ้น ด้วยการประสบปัญหาไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ จึงเป็นแรงผลักดันให้มีการรวมตัวกัน เพื่อจะหาช่องทางช่วยเหลือครอบครัวของตัวเอง โดยส่วนใหญ่ยังคงยึดอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลัก ซึ่งใน 1 ปีสามารถทำนาได้เพียงครั้งเดียว ทำให้ไม่มีรายรับเพียงพอต่อค่าครองชีพ ภูมิปัญญาชาวบ้านโดยการทอผ้าจึงเป็นวิธีเดียวที่กลุ่มสตรีกลุ่มนี้ พอจะสามารถหารายได้ด้วยการช่วยกันลงทุนคนละ 2,000 บาท เพื่อนำไปซื้อฝ้ายและอุปกรณ์การทอผ้า พอมีรายได้เข้ามาบ้าง แต่ด้วยทุนเดิมมีจำนวนจำกัด จึงผลิตได้จำนวนน้อย และไม่สามารถต่อยอดให้ทุกครอบครัวมีรายได้อย่างเพียงพอ แต่ด้วยนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มสตรีทั่วประเทศ โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้สร้างโอกาสให้กลุ่มสตรีบ้านโนนใหญ่นี้ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ โดยอนุมัติให้กลุ่มได้กู้ยืมเงินจำนวน 165,000 บาท ในปี 2562 เพื่อนำมาต่อยอดในการทอผ้า
กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านโนนใหญ่ ก็ได้เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 ตอนแรกก็หลังจากทำไร่ทำนา ก็ไม่มีอะไรทำไม่มีรายรับ เพื่อจะมาจุนเจือครอบครัวก็เลยรวมกลุ่มกัน ก็ได้ลงทุนกันประมาณ 2,000 บาท 2,000 บาทก็เพื่อไปซื้อฝ้าย ซื้อด้าย ซื้อคาม มาทอผ้า เป็นทอผ้ามัดหมี่ แล้วก็ทอผ้าขาวม้า ผ้าพันคอค่ะ กู้มาก็เพื่อมาเป็นการต่อยอดให้สมาชิก การต่อยอดคือหมายถึงเราขาดทุน ขาดทุนหมุนเวียนที่จะมาซื้อฝ้าย ซื้อฟืม เราก็ไปขอกู้มา
ด้วยอัตลักษณ์ลวดลายเฉพาะของการทอผ้ามัดหมี่ผ้าพันคอ และผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีบ้านโนนใหญ่มีคุณภาพและเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภค สินค้าของกลุ่มจึงเป็นที่ยอมรับมีราคาค่อนข้างสูง และมียอดการสั่งจองจากกลุ่มลูกค้าประจำเป็นจำนวนมากทำให้สมาชิกบางรายที่ไม่สามารถทำนาได้หันมาทอผ้าเป็นรายได้หลักของครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อเดือนถึงคนละ 2,000 ถึง 6,000 บาท ทำให้กลุ่มสตรีบ้านโนนใหญ่เป็นที่ยอมรับของชุมชนและมีบทบาทสำคัญในการพัฒนากลุ่มสตรีให้มีความเข้มแข็งขึ้น ด้วยการวางแผนที่ดีและการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีกลุ่มสตรีบ้านโนนใหญ่สามารถมีรายได้จัดสรรไปใช้คืนหนี้กองทุนและมีการแบ่งเงินปันผลให้สมาชิกในทุกๆเดือน มีระบบการจัดสรรเงินไปซื้ออุปกรณ์และวัตถุดิบได้อย่างต่อเนื่องมีการผลิตสินค้าตลอดทั้งปีและการวางแผนการตลาดในหลายช่องทางนั่นเป็นผลมาจากโอกาสที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ถือว่าดีขึ้นค่ะ สมาชิกที่คุณยายเขามีงานทำประจำ ก็ได้ขายยายนี้ก็ได้ขายประจำ เฉพาะคนทำนะเฉพาะคนไม่ทำก็ คน มีหลายงานที่ต้องไปนี่ก็ อย่างมากก็ 3,000 บาทต่อเดือนนี่ก็ได้อยู่แล้วเฉลี่ย คนที่ทำต่อเนื่องก็ หมื่นๆแล้วถ้าจะได้ถึงหมื่นอ่ะ
กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านโนนใหญ่อำเภอโพไซกลายเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ดีของสตรีในชุมชนตามแนวชายแดนสามารถเพิ่มศักยภาพให้กับชุมชนโดยการนำเอาความรู้จากภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น และสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำสตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานี